มหกรรมกีฬาสำหรับคนรักการผจญภัยสุดมันที่คุณจะได้วิ่ง พาย ว่าย ปั่น พร้อมตะลุยธรรมชาติอันงดงามแห่งทะเลอันดามัน ณ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีจรรยารักษ์ สาธิตกิจ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วย ดร.ภาณุ ศรีวิสุทธิ์ หัวหน้าสำนักงานกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ และคุณอลงกรณ์ เจียมอนุกูลกิจ Race Director บริษัท Race Up Work จำกัด ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน อันดามันลีก Krabi Adventure Race 2021 โดยมีผู้ร่วมสนับสนุนและเซเลบที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมงานคับคั่ง
ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชน เรียน นักกีฬาและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ การจัดการแข่งขันคราวนี้เนี่ยเรายืนยันเรื่องความพร้อม เรื่องใหญ่ที่สุดในตอนนี้ในช่วงที่เกิดภาวะ โควิด -19 เนี่ยเรื่องแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ สถานการณ์โควิดที่นักวิ่งทุกคนรวมทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ที่จะต้องเข้าร่วมงานนี้นะครับ ก็มีมาตรการที่เราได้วางแผนเป็นอย่างดีนะครับ ผ่านระบบการป้องกันที่ ได้รับรองแล้วจากสาธารณสุขจังหวัด รวมทั้งทีมงานที่จัดทุกคนต้องอยู่ในมาตรการที่เราควบคุมไว้อย่างดีที่สุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ
สำหรับการจัดครั้งนี้นะคะ จะถือว่าจังหวัดกระบี่เป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดนะคะไม่ว่าภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับกีฬาแรกๆนะคะที่หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะคะแล้วก็กระบี่ค่อนข้างกลับมาสู่ในภาวะที่เกือบปกติแล้วนะคะ ด้วยว่าเราจังหวัดเราเป็นจังหวัด Blue Zone ทั้งจังหวัดนะคะก็คิดว่าทุกภาคส่วนนะคะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาในนี้สถานประกอบการร้านอาหารโรงแรมต่างๆเนี่ยรอคอยนักท่องเที่ยวให้กลับไป แล้วก็ด้วยสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่งดงามของจังหวัดกระบี่ก็ยินดีพร้อมที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสได้สัมผัสกับบรรยากาศ ที่สวยงามโดยธรรมชาติของจังหวัดกระบี่นะคะนี่ก็พร้อมทุกภาคส่วนค่ะก็คือตอนช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง high season ของจังหวัดกระบี่นะคะที่ high เพราะว่าด้วยสภาพที่ มรสุมเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะอากาศดีมากนะคะท้องทะเล ฟ้าใสนะคะ แล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยวทางทะเลมากๆเลย แล้วก็ ถ้าเราได้เห็นภาพในเรื่องของอ่าวมาหยาที่จะประกาศเปิดในวันที่ 1 มกราคมนี้นะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ของประเทศไทย แล้วก็ต้อนรับการเปิดประเทศของประเทศเนี่ย อันนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะคะ ในการเปิดประเทศในวันที่ 1 มกราเนี่ย จากสภาพของอ่าวมาหยาที่ได้เอามาให้เราชมเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าจะมีปลาฉลามหูดำเข้ามาเวียนว่ายอยู่หน้าอ่าวนะคะ กุ้งหอยปูปลาหรือว่าปะการังทุกอย่างฟื้นฟูกลับมา แล้วก็ หาดทรายชายทะเลที่ทะเลมันเคยหายไป หาดที่มันเคยหายไปเนื่องจากกระแสของเรือที่เข้ามาในหน้าหาดเนี่ยมันก็กลับฟื้นขึ้นมาหมดเลย ฉะนั้นเราก็คิดว่าเป็นจังหวะที่ธรรมชาติมันฟื้นฟูกลับมา และด้วยมาตรการการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เรายังต้องคำนึงถึงนะคะ เพื่อไม่ให้ธรรมชาติที่เรารอฟื้นฟูกลับมาเนี่ยมันถูกทำลายไปอีก ก็จะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคนไทยที่ต่างชาติยังไม่พร้อมที่จะเดินทางในปีนี้นะคะ เราก็จะเป็นคนแรกๆ หรือเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยที่จะได้มีโอกาสได้ชื่นชมธรรมชาติที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วการแข่งขันกระบี่ Adventure ครั้งนี้เรียกว่าเป็นมหกรรมการแข่งขันกีฬาเปิดเมืองกระบี่ที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าจะรวมไปด้วย 4 อีเวนต์กีฬาใน 2 วันนะครับแล้วก็ 3 สถานที่คือจะมีทั้ง วิ่งชายหาดนะครับที่อ่าวนางหาดนพรัตน์ธารานะครับแล้วก็มีปั่นจักรยานที่หนองทะเลนะครับรวมถึงการพายเรือคายักที่เส้นทางพายเรือคายักที่อ่าวท่าเลนที่เป็นเส้นทางที่สวยงามแล้วก็ติดอันดับโลกอยู่แล้วนะครับรวมถึงรายการที่ 4 ก็จะเป็นการแข่งขันAdventure Race ที่รวม 4 ชนิดกีฬาภายในการแข่งขันเดียวกัน นะครับก็จะเป็น4 ชนิดกีฬาที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้อาจจะเข้าร่วมเฉพาะชนิดกีฬาคือท่านที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานก็ร่วมปั่นจักรยาน cross country mountain bike ก็ได้นะครับหรือว่าท่านที่ชอบวิ่งก็อาจจะวิ่งร่วมกิจกรรมในวิ่งชายหาดนะครับท่านที่สนใจพายเรือคายักในเส้นทางที่สวยงามก็ร่วมกิจกรรมพายเรือคายักหรือท่านที่เป็นนักกีฬา Adventure Race แล้วอยากร่วมกีฬาครบทุกประเภทเพื่อแข่งขันชิงเงินรางวัลกว่า 300,000 บาทก็สามารถเข้าร่วม Adventure Race ที่รวมทั้ง 4 ชนิดกีฬาหรือที่เรียกว่าวิ่งพายว่ายปั่นในอีเวนต์เดียวกันได้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดกระบี่ในการที่จะเปิดเมืองแล้วก็ส่งสัญญาณความพร้อมของจังหวัดกระบี่ในการที่จะเป็น Sport City นะครับที่จะมีกิจกรรมกีฬาต่างๆเนี่ยที่ต่อเนื่องมาในช่วงตลอดปี 2022 ครับตอนนี้ยังเปิดรับสมัครได้จนถึง 31 มกราคมนะครับได้ที่เว็บไซต์ กระบี่ Adventure หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook กระบี่ Adventure Race 2021 ครับ